สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมสามร้อยบาทเที่ยววัดเรา วันนี้เราจะไปวัดปริวาสกันไปหาหลวงพ่อวง ไปดูของดีของเด็ด อ่า น่าจะเป็นเขี้ยวเสือ หรือมีพระเครื่องอะไรของขลังอะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน เราไปชมความสวยงามของวัดปริวาสด้วยพระรามสาม ไป สามร้อยบาทของเราวันนี้เราสตาร์ทกันที่รถไฟฟ้าเลย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไปเลย เอออยู่บนรถไฟฟ้าแล้ว บี ที เอส หนักจัดเลยวันนี้สตาร์ทมาหกสิบสองบาทแล้ว นั่งจากคูคตไปช่องนนทรีไปต่อเลย เจอกันช่องนนทรี ขอบ่นหน่อย มาถึงช่องนนทรี บี อาร์ ที เขาไม่รับเงินสด กูก็ขึ้นไม่ได้แล้วทีเนี้ยทำไงอ่ะทีเนี้ย ไอ้เหี้ยกูก็งงเลย แล้วกูทำไงอ่ะมั่วมาเลย แล้วมั่วมาถึงตอนเนี้ย มั่วมาพระรามสามแล้วไม่รู้ไปไงต่อ สงสัยกูต้องซัดมอไซค์รับจ้างซะละมั้ง เอออยู่พระรามสาม เดี๋ยวเดินไปเรื่อยก่อน เผื่อเจออะไรดีๆ อ่ะ ไม่รู้จะไปถึงวัดหรือเปล่าวันเนี้ยบ่ายสามแล้วชิบหาย เออตามนั้นน่ะ ในที่สุด กูก็มาถึงแล้ว ค่ารถเต็มร้อยอ่ะ กูชีวิตกูผิดพลาดอย่างมหันต์เลยที่นั่งรถไฟฟ้ามา แทนที่จะมาสาวรี แล้วมาต่อรถคลองเตย อืม อ่าถ้าสมมุติใครจะมารถประจำทางนะจากอนุสาวรีย์นะหกสอง มาลงเทคนิคกรุงเทพ แล้วก็ต่อแปดเก้า หรือไม่ก็นั่ง รถเจ็ดสี่ก็ได้ มาลงคลองเตยแล้วต่อสองศูนย์ห้า มาถึงหน้าวัดเลย เออทั้งแปดเก้าทั้งสองศูนย์ห้า มาถึงหน้าวัดเลยเนี่ยถึงหน้าวัดแล้ว แล้วกำลังจะเข้าไปมั่วซุย กูชีวิตผิดพลาดอย่างรุนแรงนั่งรถไฟฟ้า แม่งชีวิตเต็มร้อยจริงๆ เออบ่นแค่เนี้ย เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระกันก่อน มาพระแทนที่กูจะสบายใจกูเหนื่อยเลย บี อาร์ ที บี อาร์ ที แม่งก็ไม่รับเงินสด แม่งต้องโหลดองโหลดแอปหาอะไรก็ไม่รู้ เออตามนั้นน่ะ เดินเข้ามาในวัดนะ เงียบสนิทไม่มีคนเลยว่ะ เออ อะ ถ่ายให้ดูต่อ นี่มาอยู่หน้าโบสถ์แล้วเห็นโบสถ์ไหมข้างหลัง เดินเข้ามาที่วัดเลี้ยวขวา เลี้ยวขวามาแล้วขึ้น ขึ้นมาเข้าโบสถ์เลยนะอย่าไปขึ้นศาลากันนะ เออ เนี่ยถึงแล้ว หน้าโบสถ์ เดี๋ยวเรากราบพระกันก่อน เข้ามาในโบสถ์ก็เจอ หลวงพ่อสุโขทัยนะ เขา อัญเชิญมาจากสุโขทัยเลย นี่ บรรยากาศ ในโบสถ์ แว ข้างในก็จะเจอ สุดยอดสถาปัตยกรรมอ่ะ เดี๋ยวเรา ไปต่อกัน ที่อื่นเลย เดี๋ยวไปหาหลวงพ่อวง ดูบรรยากาศในวัดโคตรเงียบแทบจะไม่มีคน อันนี้ศาลาอะไรไม่รู้นะ นี่อันนี้ โบสถ์ หลวงพ่อสุโขทัย สุดยอดความ เป็นสถาปัตยกรรมที่ ผมไม่รู้จะพูดยังไงดีสวยอ่ะเออ อ่ะ ดูดูกันพอประมาณละ เดี๋ยวเรานี่เลยยูเทิร์น ลงไปข้างล่าง ไม่รู้จะมีอะไรอีก ให้เราผจญภัย ไปเรื่อยๆที่ศาลาเจ้าคุณแล้ว ข้างในเมื่อกี้ไม่มีอะไรนะ ไปศาลาเจ้าคุณนี่ ตรงวัตถุมงคลวัดปริวาส อ่าเขามีจุดแลกเงินด้วยนะถ้าใครมีแบงค์ใหญ่มาแลกได้นะ เออจุดแลกเงิน เข้ามาเดี๋ยว ดอกไม้ธูปเทียนก่อน ถ้าเขาไม่มีอะไรบอกผมก็ตามจิตศรัทธาเลยแล้วกันนะ ยีควิบ ยีควิบ อืมตามจิตศรัทธา หยิบไปชุดเดียวพอ มีอะไรมากนะที่ศาลานี้ก็ไหว้หลวงปู่วงตรงนี้แหละนี่ ธูปเทียนก็ก็ทำบุญเอาตรงนี้แล้วก็หยิบไป ไหว้ลานตรงนี้นะ พอไหว้ลานตรงนี้เสร็จก็ไปปิดทองนี่ เอาทองไปปิดที่ หลวงปู่ หลวงปู่ทั้งหลายผมก็ไม่รู้ว่าหลวงปู่อะไรบ้างข้างหลังก็มีพระพิฆเนศอยู่ ถ้าใครจะทำบุญอย่างอื่นก็ตรงนี้ก็มีนะ อืม ซึ่งตรงนี้พระอะไรบ้างผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ อ๋อ อันนี้ พ่อปู่ชูชก อืม นี่พ่อปู่ชูชกนะ มีเซียมซีด้วย แล้วก็มี แน่นอนครับ ปิงปองขอหวย จัดไหมล่ะ สักสามเลข ลองดูไหมล่ะ อืม นี่เขาบอกวิธีบุวิธีไหว้ก็ตั้งนะโมสามจบ แล้วท่องคำว่าถอฟอถอฟอถอฟอสามครั้ง และตั้งจิตอธิษฐานขอให้ปู่ชูชกได้ตามที่ต้องการนะ เดี๋ยวเราไป จบกันที่ให้อาหารปลาแล้วก็ดูวัตถุมงคลกันดีกว่า นะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูวัตถุมงคล มาแล้วไม่ดูไม่ได้ หลวงปู่วง เครื่องรางของขลังหลวงปู่วง
หลวงพ่อสมชาย
ใช่ใช่ไหมครับ
หลวงพ่อสมชาย
หลวงพ่อสมชาย
หลวงปู่วงมรณภาพไปแล้วครับ
อ๋อครับ
นะครับ ถ้าจะเอารถมาเจิมอ่ะผมต้องไปติดต่อที่ไหน
วันนี้หลวงพ่อไม่อยู่ต้องรอหลวงพ่อกลับมา
อ๋อ
อืม
ไม่ใช่วันนี้นะ
ครับ ถ้ามาต้องติดต่อ ลองถามพี่ไข่ที่อยู่ขายสังฆทานนะครับ
ครับผม
ปกติเวลาเจิมรถจะอยู่ประมาณห้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ
ครับ
ลองถามพี่ไข่ ที่ขายสังฆทานนะว่าเจิมรถ
ปีห้าเก้า
อ่า นี่มันรุ่นใหม่
ที่วัดนี่ดังเรื่องเขี้ยวเสือใช่ไหมพี่ หรือเปล่า
เสือราง
เครื่องรางใช่ไหม
เครื่องรางเสือครับ
เครื่องรางเสือ อ๋อเขาเรียกเครื่องรางเสือใช่ไหม ผมไม่ค่อยมีความรู้ด้านนี้
ไม่เป็นไรครับ
เครื่องรางเสือ
เครื่องรางชนิดหนึ่งครับเพราะเครื่องรางมีหลายแบบครับ
อ่าฮะ เครื่องรางเครื่องรางที่นี่พระเครื่องที่นี่ราคาจับต้องได้นะ ราคาหลักร้อยหลักพัน
ไปวัดอื่นแล้วแพงกว่านี้ครับ เนื้อใบพัดเรือครับสร้างไม่เยอะครับ สองถอดครับยกได้ครับยกดูได้
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
ยกยกตัวพระก็
จะมีตอก
ฐานแยก
นี่เครื่องรางเสือ
ตอกโค้ดประจำองค์อยู่ตรง
วางได้ไหมพี่
รังครับ ตรงจีวรนะครับสังคติ
พ่อสมชาย
สังคติตรงมือท่านนะครับจะมีหมายเลข
นี่เครื่องรางเสือ
สององค์
เครื่องรางเสือสามร้อย
หรือจะกลับตามไปเรื่อยๆผ่านเหรียญทองเหลืององค์มือ
ยี่สิบบาทสามสิบบาทก็มีนะเช่าบูชากันได้องค์ละสามสิบยี่สิบสามสิบมีนะ ลองดูกันได้
องค์ใบพัดเรือ
ส่วนใหญ่เป็นหลวงอ่าเป็นเจ้าอาวาสวัดนี้นะหลวงพ่อสมชาย หลวงพ่อสมชายเป็นคนปลุกเสกนะ
ยังคนจำสับกันไม่ได้นะ
ส่วนใหญ่
แต่ตอนนี้ราคา
อ่าฮะ
ฐานทองเหลือง องค์ทองเหลือง
อ่ะ
จากแปดพันถ้าซื้อสามหมื่นสองหมื่นห้า
ตามนั่นแหละดูกันแค่หอมปากหอมคอก็พอนะ
แต่
อาหารปลากันสักยี่สิบบาทดีกว่า เลี้ยงปลาสักหน่อยยี่สิบบาท อาหารปลา ยี่สิบป่ะครับ ครับ ได้แล้วอาหารปลา This is a สวาย ถ้ากูให้พวกมึงเป็นก้อนมึงจะโกรธกูเปล่าวะ เดี๋ยวเราค่อยๆให้ดีกว่านะเออ ถ้าให้เป็นก้อนมันจะน่าเกลียดเกินไป เออ ไม่ใช่กูโยนโทรศัพท์เหรอ ฮึบ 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 เอ้ยนั่งดีกว่า หมดยี่สิบบาทของกูหมดแล้ว ไอ้พวกพิราบก็จะเล่นอาหารพวกเอ้ย พวกพิราบจะเล่นอาหารมึงซะแล้วนะ ขนมปังอะไรเต็มตัวไปหมดเลยเนี่ย เออเว้ย ก็ สวยสดงดงามมาก ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะ มีที่นั่งด้วย ร่มรื่นดี เออคงไม่มีอะไรให้เรากินแล้วล่ะ มาไม่ถึง นี่ เจอบนดบหลวงพ่อวงแล้ว ลืมเลยนะเนี่ย เดินเข้าไปเพลินๆให้อาหารปลาอาหารปลา เดี๋ยวกราบหลวงพ่อวงก่อน หลวงปู่วงก่อน นี่เข้าไปข้างในหลวงปู่วง หลวงปู่วงอยู่ข้างใน หลวงปู่วง นี่ เดี๋ยวไม่ได้ถ่ายให้ดู ฮึบ หลวงปู่วง ผมก็เพิ่งเข้าใจวันนี้เอง ว่าทำไมผมมาวัดที่ติดน้ำเนี่ยบ่อยๆเนี่ย ทำไมโบสถ์เขาถึงหันหน้าเข้าเข้าเข้าแม่น้ำหันหลังให้ถนน อ๋อ เพราะว่า เพราะว่าสมัยก่อนอะเดินทางทางเรือกันใช่ไหมเออเขาก็เลย เขาก็เลยหันหันหน้าออกออกมาที่น้ำหันหน้าโบสถ์อ่ะ เออหันหน้าโบสถ์ออกมาที่น้ำอืม ประมาณนั้นแหละเออเพิ่งได้ความรู้เมื่อกี้เอง เออ โอเค เดี๋ยว เราเดินทางกลับอนุสาวรีย์กันเลยดีกว่าเมื่อกี้เราทำบุญกันไปยี่สิบบาทนะ หยอดค่าธูปเทียนไปยี่สิบเออแล้วก็ให้อาหารปลายี่สิบ เป็นสี่สิบบาทไปกลับอนุสาวรีย์ อ่ะถึงอนุสาวรีย์แล้วเรียบร้อย นั่งรถเมล์ฝั่งตรงข้าม วัด นั่งรถเมล์ฝั่งตรงข้ามวัดปริวาส สายสิบสี่ ยี่สิบบาทถึงอนุสาวรีย์เลยแล้วทำไมขามากู ไม่นั่ง ที่สาวรีย์สายสิบสี่ทีเดียวไปถึงวัดปริวาส แล้วก็ไม่มี Google Map Google Map หาเลยบอกกูด้วยนะเออดีเหมือนกัน เออ ยากเลยวันนี้งานยากเลยพอแล้ววันนี้ กลับบ้าน เดี๋ยวกินข้าวก่อน กินข้าวกลับบ้านแล้วสรุปแล้ววันนี้ วันนี้ก็เดินทางสามร้อยบาทของเราไปวัดปริวาส น่าจะเหลืออยู่ ตีกลมๆเลยนะ ตีกลมๆเลย ค่ารถไปกลับอ่ะร้อยยี่สิบ เดินทางไปอ่ะทุลักทุเลอ่ะเป็นร้อยอ่ะ ค่ากลับมาจากเสาลียี่สิบบาทเออ แล้วก็กินข้าว กินกาแฟ ร้อยหนึ่ง แล้วก็ทำบุญไป อีกสี่สิบบาท ทำบุญยี่สิบ อาหารปลายี่สิบเออแล้วหกสิบบาทค่ารถกลับบ้านนั่นแหละ ก็คงเหลือตามนั้นอ่ะ ใครชอบหมากรุกก็เดี๋ยวลงให้ดู เดี๋ยวเออ ใครชอบหมากรุกก็รอรอเดี๋ยวผมลงให้ดูโอเคแค่นี้แหละ เดี๋ยวคลิปหน้าอย่าลืมไลค์ อย่าลืม กดแชร์ไลค์ subscribe ด้วยแค่นี้นะบาย